สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบาทเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังด้านหน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เขตปทุมวัน ทรงบาทพระสงฆ์เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ แพทย์พยาบาล บุคลากร โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และประชาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และร่วมใส่บาตรพระสงฆ์จากวัดปทุมวนารามราชวรวิหาร วัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร วัดหัวลำโพง พระอารามหลวง วัดพระยายัง และวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ในการนี้พระราชทานพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่บุคลากรสภากาชาดไทย ตลอดจนประชาชนที่เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จเพื่อความเป็นสิริมงคล
วัน โอกาสก็ส่งท้ายปีเก่าและ จะต้อนรับ ปีใหม่ คือ ปีปีงู เขียนไว้ว่า งูของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นงูตกกระไดนะเราเป็นงูขึ้นกระไดเพราะว่า เราก็ชีวิตของเราก็ต้องขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ตกอะไรตกกระได ซึ่งใครๆก็พากันตกบ่อยๆแต่ก็ตกไม่ดีต่อไปนี้เราก็จะไม่ตกกระไดแล้วแล้วก็จะค่อยๆขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี ขอให้ทุกๆท่านผู้ปฏิบัติงาน สภากาชาดและ ญาติมิตรผู้ที่ และช่วยเหลือทำการงานแล้วทำสิ่งที่เป็นกุศลเป็นเรื่องที่ มีประโยชน์ต่อครอบครัวต่อตัวเองต่อสาธารณชนมาโดยตลอดก็ขอให้บุญสิ่งที่ดีๆที่ทำนี้มาดลบันดาลให้ เวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เหลือและต่อด้วย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเป็นกุศลส่งให้ท่านมีได้พบแต่สิ่งที่ดีที่ชอบใจ แล้วก็ มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายทั้ง ใจ
จากนั้นนายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญและรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปฏิทินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการ์ดอวยพรปีใหม่ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรร้านจันกะผักสาขาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่ทางโรงพยาบาลมีแนวคิดอยากให้มีร้านขายผักสดอาหารปลอดภัยและผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ดีต่อสุขภาพเพื่อเป็นทางเลือกให้เจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อทางโรงพยาบาลจึงเสนอให้มูลนิธิชัยพัฒนาเปิดร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริเข้ามาดำเนินกิจการร้านจันกับผัก จำหน่ายผักอาหารแปรรูปจากผักปลอดภัยปรุงสดใหม่จากครัวของร้านเครื่องดื่มและเมล็ดพันธุ์ปรับปรุงใหม่เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนปลูกผักไว้กินเอง นอกจากนี้มีสินค้าจากโครงการต่างๆรวมถึงมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า มูลนิธิมหาจักรีสิรินธรมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงร้านดอยคำร้านจิตรลดาร้านภูฟ้าร้านพัดพัดและจากชุมชนที่น่าสนใจร่วมจำหน่ายด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาหกนาทีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววิลาวัณย์ วรรณดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนางสาวสนิศักดิ์สุวรรณและนางสาวสุขใจเอกตระกูลเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงบาตรเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครบ เจ็ดสิบ ปี เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตจตุจักร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยสักการะอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์จักรพิชัยรณรงค์สงครามอดีตคณบดีและอดีตอธิบดีกรมปศุสัตว์ผู้บุกเบิกการดำเนินงานของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงบาตรพระสงฆ์สิบรูปเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาคณะสัตวแพทยศาสตร์ครบ เจ็ดสิบ ปีโดยมีนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อธิการบดีรองอธิการบดีคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์คณาจารย์บุคลากรและนิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมในพิธี คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นสถาบันสัตวแพทยศาสตร์ชั้นนำของประเทศไทยโดยโอนย้ายมาจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์มาสังกัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เพื่อมุ่งสร้างสัตวแพทย์ที่มี รู้ความสามารถมีจริยธรรมและเป็นสัตวแพทย์ของประชาชนตลอดจนศึกษาค้นคว้าวิจัยเพื่อให้ได้องค์ความรู้ทางสัตวแพทย์นำไปใช้ประโยชน์ทางด้านปศุสัตว์สัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าตลอดจนเพื่อความปลอดภัยในสุขภาพของมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ให้บริการทางวิชาการด้านการตรวจวินิจฉัยและรักษาสัตว์ทุกประเภทผ่านโรงพยาบาลสัตว์เพื่อการเรียนการสอนในห้าจังหวัดและศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์สองแห่งตลอด เจ็ดสิบ ปีคณะสัตวแพทยศาสตร์มีความเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงนำทีมคณาจารย์นายสัตวแพทย์และนิสิตออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้บริการตรวจรักษาโรคในสัตว์ผ่าตัดทำหมันควบคุมประชากรสุนัขและแมวไร้บ้านซึ่งเป็นแหล่งของโรคพิษสุนัขบ้า ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายกสมาคมนิสิตเก่าสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย
แก่คณะสัตวแพทยศาสตร์ นิสิตเก่าสัตวแพทยศาสตร์มหาวิ
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรฐิตวัณโณ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรฐิตวัณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดสมนัสวิหารณศาลาเจ้าฟ้าสมนัสวัดสมนัสวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด ในการนี้วางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและของพระบรมวงศานุวงศ์ที่หน้าโกศศพ สมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตร ฐิตวัณโณเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นบุตรของนายแก้วและนางโพเลียมถาวรสุวรรณ เมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีได้อุปสมบทณวัดสมนัสวิหารโดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จับติตาธรรมโมเป็นพระอุปัชฌาย์สอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยคสำเร็จการศึกษาปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยประกาศนียบัตรชั้นสูงจากสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสมนัสวิหารอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุตและอดีตที่ปรึกษามหาเถรสมาคมได้เขียนหนังสือทางพระพุทธศาสนาและถูกตีพิมพ์ไว้มากมายทั้งยังเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานให้แก่ภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นอาจารย์และวิทยากรบรรยายวิชาการทางพระพุทธศาสนาตามสถาบันและสถานที่ต่างๆจึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์สามเณรและศิษยานุศิษย์ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดสุพรรณบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยหนาวในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีโดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอลานสักเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป กับมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอลานสักณหอประชุมเทศบาลตำบลลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลทองหลางอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอห้วยคต โดยมอบแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอห้วยคตเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรต่อไปกับมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอห้วยคต เสร็จแล้วองคมนตรีเดินทางไปยังเทศบาลตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอบ้านไร่โดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอบ้านไร่เพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไปกับมอบแก่ราษฎรที่อำเภอบ้านไร่ ในตอนบ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีโดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอห้าอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไปกับมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอด่านช้างณหอประชุมโรงเรียนกกเต็นอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนบ่อกรุวิทยาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน เก้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรโดยมอบแก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดและในอำเภอเดิมบางนางบวชเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไปกับมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวชณหอประชุมโรงเรียนบ่อกรุวิทยาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบภัยหนาวได้รับทราบซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยหนาวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน สองพันห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาว ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา โดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ต่อไป กับมอบแก่ราษฎรอำเภอปากช่อง ในการนี้องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์จังหวัดจำนวนจังหวัดละจำนวน สองพันห้าร้อย ชุดสำหรับเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ต่อไป ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบภัยหนาวและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอปากช่องจำนวนสามครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยโดยได้พูดคุยและให้กำลังใจแก่ราษฎรทั้งสามครอบครัวด้วย สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประชาชนต้องการเครื่องกันหนาวอีกเป็นจำนวนมากซึ่งจังหวัดจะได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยหนาวเป็นการเร่งด่วนต่อไป องคมนตรีเปิดงานนิทรรศการ สี่สิบสอง ปีสืบสานรักษาต่อยอดศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการ สี่สิบสอง ปีสืบสานรักษาต่อยอดศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริณศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับมอบประกาศนียบัตรและเงินรางวัลแก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมการประกวดถ่ายภาพและการประกวดเรียงความการทำลาบเมืองและการทำส้มตำลีลา จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรวมทั้งเนื่องในโอกาสครบรอบวันก่อตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้เป็นปีที่ สี่สิบสอง ที่ได้เผยแพร่ผลสำเร็จจากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริให้ประชาชนได้รับรู้และนำไปปฏิบัติ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อันนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นตัวอย่างของวิธีการพัฒนาด้านต่างๆที่เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพภูมิสังคมของภาคเหนือ ในลักษณะต้นทางเป็นการศึกษาสภาพพื้นที่ป่าไม้ต้นน้ำลำธาร ปลายทางเป็นการศึกษาด้านการประมงตามอ่างเก็บน้ำต่างๆ ผสมผสานกับระหว่างทางที่เป็นการศึกษาด้านการเกษตรกรรมและปศุสัตว์โคนม องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบถุงยางชีพพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงและประชุมติดตามการดำเนินงานของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปยังสถานีเกษตรหลวงอ่างขางสถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวงที่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยชาวเขาชาวเราชาวโลก และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินการโครงการหลวงให้มีความต่อเนื่องและเกิดประโยชน์ต่อประชาชน โดยปรับการทำงานให้สอดรับกับบริบทของสังคม องคมนตรีได้เชิญถุงยางชีพพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานและสมาชิกเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ในวันเดียวกันนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางที่เป็นสถานีวิจัยพันธุ์พืชใหม่มีงานวิจัยพันธุ์ไม้เขตหนาวหลายชนิดขยายผลสู่การส่งเสริมเป็นอาชีพในพื้นที่ทางภาคเหนือได้แก่พีชหรือท้อพืชชนิดแรกๆที่ปลูกทดแทนฝิ่นรวมทั้งพลับบ๊วยสาลี่กีวีฟรุตและสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน อีกทั้งมีการฟื้นฟูจากพื้นที่เขาหัวโล้นเป็นพื้นที่ป่าด้วยพันไม้โตเร็วต่างถิ่นภายใต้โครงการป่าชาวบ้านและโครงการสวมหมวกให้ดอยของโครงการหลวง นอกจากนี้เป็นพื้นที่เรียนรู้พันธุ์พืชที่สำคัญในขณะนี้คือซากุระญี่ปุ่น ปัจจุบันส่งเสริมอาชีพและพัฒนางานในมิติต่างๆครอบคลุม สี่ หมู่บ้าน สิบ หย่อมบ้านรวม ห้าร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือนประกอบด้วย สี่ ชนเผ่าได้แก่ลาหู ดาราอั้ง จีนยูนนานและไทยใหญ่ พืชผักและไม้ผลที่เป็นอาชีพของเกษตรกรอ่างขางรวม เจ็ดสิบเก้า ชนิดมีงานหัตถกรรมชุมชนที่สร้างรายได้เสริมเป็นชุมชนต้นแบบที่เริ่มการพัฒนามาตรฐานชุมชนโครงการหลวงคาร์บอนต่ำและยั่งยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางปาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยโทธงพัก สุกรวัชรินทร์และสิบเอกชวลิตกิติพันธ์ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุกำลังพลชุดปฏิบัติการข่าวหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบสี่ นำผู้ต้องหาคดีความมั่นคงตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีเพื่อส่งตัวไปควบคุมที่ศูนย์พิทักษ์สันติศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ต้องหาได้ต่อสู้ขัดขืนยื้อแย่งดึงพวงมาลัยทำให้รถยนต์พุ่งชนกับราวเหล็กกันตกขอบถนน เหตุเกิดบริเวณตำบลคอลอตันหยงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานณัฐวุฒิอุ่นล่าที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุกำลังพลชุดปฏิบัติการข่าวหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบสี่ ได้นำผู้ต้องหาคดีความมั่นคงตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีเพื่อส่งตัวไปควบคุมที่ศูนย์พิทักษ์สันติศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ต้องหาได้ต่อสู้ขัดขืนยื้อแย่งดึงพวงมาลัยทำให้รถยนต์พุ่งชนกับราวเหล็กกันตกขอบถนนเหตุเกิดที่จังหวัดปัตตานีและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลา ที่บ้านเลขที่ สามสิบสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลลานคอย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายก้องสกุล จันทราช ผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานไพโรจน์ปราบปราม ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากเหตุกำลังพลชุดปฏิบัติการข่าวหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบสี่ ได้นำผู้ต้องหาคดีความมั่นคงตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานี เพื่อส่งตัวไปควบคุมที่ศูนย์พิทักษ์สันติ ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ต้องหาได้ต่อสู้ขัดขืนยื้อแย่งดึงพวงมาลัยทำให้รถยนต์พุ่งชนกับราวเหล็กกันตกขอบถนน เหตุเกิดที่จังหวัดปัตตานี
เพราะมันอยู่ในเขตอำเภอหนองจิกใช่ไหม
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณบรรวิสาผมจิตรนัยมีชัยสวัสดีครับ